สวัสดีครับ
บัว
ควายพ่อพันธุ์ อายุประมาณเท่าไหร่ครับไอ้ยัน ประมาณไหนบ้างครับพ่อสิบหาเดือนไป
แต่ที่ประมาณนั่นละที่หาเดือนที่หกเดือนพุ่นละ
มีมีน้องแล้วบ่ครับ
นี่แล้ว
สิบห้า เดือน สวยสวยสายอุทัยครับ ท้ายสามสิบหก หน้า สามสิบสี่ พันท้ายใหญ่ๆ สวยๆครับที่ฟาร์มฟาร์มยังครับ
สายัณห์ฟาร์ม
สายัณห์ฟาร์ม ฝากติดตามด้วยครับ พ่อพันธุ์ตัวตัวไปของอำเภอศรีสมเด็จ เจ้าเจ้ายังครับอาจารย์
ที่ว่า เนี่ยนะ
แข้งขา ใหญ่ๆ เอ้าเจ้ายังครับมีสื่อไปครับ
เอาเอาเอาไพ่เงินไหน
เจ้าไผ่เงิน หน้าเขาสวยๆครับนี่แหละครับ พ่อพันธุ์ ตัวเป้งๆ หน้าเขาสวยๆหนอกใหญ่ๆครับ ถึงเชื่อง เอาไว้เดินประกวดที่สนามครับ สนามประกวดเปิดรอติดตามชมได้ครับเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ที่ สายัณห์ฟาร์มศรีสมเด็จนะครับ ศรีสมเด็จร้อยเอ็ด อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนแห้งดากโค่นหาง
นะ
ขาพร้อมครับโอ้ย
เอาเอาข่าวทางไหนทางไหน ข่าวหาเรื่อง
สวยๆครับสวยๆพี่น้องผู้ใด อยากได้พอพันธุ์ เบิ้งครับตับแล้วบอกข้าวนี่ นี่แหละครับกล้วยสีใหญ่เป็นหนา ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้รถเกี่ยวกี่รถ